สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ หะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ ประสบกับพี่น้องนะครับที่ร่วมรับชมรับฟัง เรื่องราวของศาสนานะครับทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ สิ่งหนึ่งที่เราพบใน ซูเราะห์อัลบากอเราะห์ เรื่องราวของภูเขาสองลูก นะครับที่ มีความสำคัญกับ พี่น้องมุสลิม ในการทำฮัจญ์ นะครับนั่นก็คือภูเขาซอฟากับ ภูเขามารวะห์นะครับซึ่งถ้าพี่น้องที่เดินทางไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์ ก็จะทราบถึง ภูเขาสองลูกนี้นะครับที่ เราจะต้องไป สะแอนะครับเจ็ด เที่ยวด้วยกัน การสะแอ นะครับที่ภูเขาซอฟากับภูเขามารวะห์ นะครับมันมีมุมมองของนักวิชาการ ให้เราได้รับรู้ นะครับแล้วก็ ให้เราได้เห็นถึงแง่มุมของอายะห์กุรอาน ที่ บอกเอาไว้นะครับครั้งที่แล้วเราคุยกันว่า ในการทำฮัจญ์เนี่ยมี สามทัศนะด้วยกันที่ ที่เขา ประมวลภาพให้เราได้เห็นว่าการไปสะแอที่ภูเขาซอฟากับมารวะห์เนี่ยจำเป็นไหม สำหรับคนที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์แล้วก็ประกอบพิธีอุมเราะห์ ซึ่งในความหมายของพวกเราเราก็จะถูกสอน นะครับจาก คนที่ประกอบการฮัจญ์ที่เรียกว่าแซะบอกว่าจะต้องตะวาฟจะต้องสะแอ แน่นอนนะครับแต่ เรา คุยกันถึงประเด็นว่าการสะแอนั้นในมุมมองของนักวิชาการ มีเสียงที่แตกต่างกันไปนะครับว่า คนที่ไปแล้วไม่สะแอได้ไหมฮัจญ์สมบูรณ์ไหมคนที่ไปแล้วสะแอฮัจญ์จะเป็นยังไงนะครับ ครั้งที่แล้วเราคุยกันว่า มีสามทัศนะ ที่พูดถึงเรื่องของภูเขาสองลูกนี้ก็คือซอฟากับมารวะห์ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสะแอหรืออัสซะยูเนี่ยนะครับกลุ่มที่หนึ่งบอกว่าถ้า คนที่จะไปทำฮัจญ์ จะต้องทำการสะแอด้วยเพราะการสะแอถือว่าเป็น รุกลหนึ่งของการทำฮัจญ์ โดย เสียงส่วนใหญ่ ของนักวิชาการ ให้น้ำหนักไปทางการยอมรับว่าสะแอนั้นเป็นรุกลหนึ่งของการทำฮัจญ์และก็การทำอุมเราะห์ นะครับที่ เห็นชัดเจนก็คือทัศนะของอิหม่ามชาฟีอี ทัศนะของอิหม่ามอามาลิกีแต่วันนี้เราอาจจะมาคุยกันว่าทำไมท่านทั้งสองแล้วก็ จึงบอกว่าการสะแอนั้นเป็นรุกลหนึ่งของการทำฮัจญ์โดยอาศัยหลักฐาน ตรงไหนนะครับ จากอายะห์กุรอานหรือกอลีอะลัยฮิสสลามนะครับที่มีคำพูดของนักวิชาการนะครับที่รายงานจากหะดีษของอิหม่ามอิบนุมาญะห์ของท่านอะห์มัดของท่านชาฟีอีนะครับแล้วก็ในหนังสือตัฟซีรของอิหม่ามกุรตุบีบอกว่าอะไรครับบอกว่าคำพูดของบรรดาอัมบียะห์ก็คืออิสเอาฟะอินนัลลอฮะกะตะบะอะลัยกุมอัสซะยะ จากคำพูดของ ท่านนบีกุนก่อนที่บอกว่าพวกท่านจงทำการสะแอ เพราะอะไรครับเพราะการสะแอนั้นถือว่าเป็นรุกลหรือเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บัญญัติให้พวกท่าน ได้ทำ ในช่วงเวลาของการทำฮัจญ์แล้วก็การทำอุมเราะห์นี่คือเหตุผลนี่คือหลักฐานที่นักวิชาการกลุ่มนี้ยึดว่าสะแอนั้นคือรุกลหนึ่งของการทำฮัจญ์นะครับเช่นเดียวกันที่พบ นะครับจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในครั้งที่ท่านนบีทำฮัจญ์ ที่เรียกฮัจญะตุลวะดะแล้วก็เป็นฮัจญ์ครั้งเดียวที่ท่านนบีได้ทำใน ในชีวิตของท่านนบีนะครับ หลังจากที่ท่านนบีได้ได้ทำการตอวาฟเรียบร้อยแล้ว ท่านนบีก็ได้เดินมาที่ภูเขาซอฟาใกล้ถึงภูเขาซอฟา พอใกล้ถึงภูเขาซอฟาท่านนบีก็อ่านอายะห์กุรอานที่บอกว่าอินนัสซอฟาวัลมารวะตะมินชะอาอิริลลาห์ นะครับฟาบาดะอาบิสซอฟาหลังจากนั้นพออ่านอายะห์นี้เสร็จแล้วนบีก็ เริ่มทำการสะแอที่ภูเขาซอฟาเราจึงเห็นครับว่าทุกครั้งที่ เราไปทำ ไปสะแอเนี่ยนะครับเริ่มแรกเลยพอเราจะเริ่มทำการ สะแอเนี่ยจะมี ผู้นำ ฮัจญ์และผู้นำอุมเราะห์จะให้เราอ่านอายะห์นี้ก็คืออินนัสซอฟาวัลมารวะตะมินชะอาอิริลลาห์ เอา หลักฐานมาจากไหนครับจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านนบีเริ่มการสะแอด้วยกับการอ่านอายะห์นี้ นะครับหลังจากนั้นท่านนบีก็บอกอะไรครับพอเริ่มอ่านอายะห์นี้ท่านนบีก็เริ่มทำการสะแอ และท่านนบีก็บอกว่าอิบดะอูบิมาบะดะอัลลอฮุบิฮิ พวกท่านจงเริ่มในสิ่งที่อัลลอฮ์นะครับได้สั่งให้พวกท่านเริ่ม แล้วก็จะเริ่มทำการสะแอนี่คือที่มาที่ไป นะครับที่เราเห็นว่าทุกครั้งที่เราไปทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์เราจะได้อ่านอายะนี้เมื่อเริ่มต้นการสะแอเนื่องจากการปฏิบัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซุมมะอัตัมมัสซะยะซับอะตะอัชวาติหลังจากนั้นพอนบีอ่านเสร็จแล้วนบีก็เดิน จากซอฟาไปมอรวะห์ จากมอรวะห์ไปซอฟาเจ็ด รอบเจ็ดเที่ยวด้วยกันนะครับ และหลังจากนั้นท่านนบีก็สั่งบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าถ้าจะทำการสะแอเนี่ย ก็ต้องทำแบบนี้ทำแบบที่ฉันทำนะครับซอฮาบะห์ก็ตามทำ ทำทำตามสิ่งที่ท่านนบีทำให้เห็น แล้วก็พูดในสิ่งที่ท่านนบีได้พูดนะครับฉะนั้นท่านนบีก็บอกว่าคูลูอันนีมานาซิกะกุม พวกท่านจงเอาแบบอย่างการทำฮัจญ์จากตัวฉัน ในอิริยาบถต่างๆในการทำฮัจญ์ไม่ว่าจะเป็นตอวาฟเป็นสะแอในขณะที่อยู่ในมีนาฉะนั้นจากคำพูดนี้นักวิชาการก็เลยบอกว่าการสะแอถือว่าเป็นรุกลหนึ่ง ของการทำฮัจญ์นะครับนี่คือทัศนะของ กลุ่มที่หนึ่งนะครับอีกหลักฐานหนึ่งจากท่านหญิงอาอิชะห์ นะครับที่ได้รายงานเอาไว้บอกว่าอะไรครับ ละอุมรีมาอัตัมมัลลอฮุฮัจญ์ มันลัมยะตุฟบัยนัสซอฟาวัลมารวะก็หมายถึงจากท่านหญิงอาอิชะห์นะครับที่รายงานจากท่านอิหม่ามมุสลิมที่บอกว่าอะไรครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่าการทำฮัจญ์จะยังไม่สมบูรณ์ ตราบใดก็ตามที่ท่านยังไม่ได้ทำการสะแอระหว่างซอฟากับมารวะ กลุ่มแรกจึงบอกว่าการสะแอในระหว่างซอฟากับมารวะเป็นรุกลหนึ่งของการทำฮัจญ์ นะครับซึ่ง นี่คือ ทัศนะที่หนึ่งอาศัยหลักฐานจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเป็นหะดีษที่รายงานจากอิหม่ามมุสลิมนะครับที่เชื่อถือได้สายรายงานที่แข็งแรง กลุ่มที่สอง นะครับคือทัศนะที่สองบอกว่าอะไรครับบอกว่าการสะแอถือว่าเป็นวาญิบแต่ไม่ใช่เป็นรุกลนะครับด้วยกับอายะห์อัลกุรอานซึ่งที่บอกว่าอะไรครับ รูฟิอัตอันอิสมุอัมมันตา ตะตาวะฟะบิฮิมานะครับก็หมายความว่าอายะห์กุรอานที่บอกว่าฟะลายุนาฮะอะลัยฮิอัยยัตตาวะฟะบิฮิมา ก็หมายถึงไม่มี ข้อ ตำหนิใดๆหรือไม่มีความผิดใดๆกับคนที่ ที่จะไปตอวาฟก็หมายถึงการตอวาฟจะเป็นการลดความผิดลดบาปที่พวกเขาได้เคยกระทำมาฉะนั้นการที่เขาจะลดบาป นะก็คือหมายถึงถ้าคุณไม่ตอวาฟบาปของคุณก็ไม่ไม่ได้ถูกลดไป นะครับแต่นั่นไม่ใช่หมายความว่าการทำฮัจญ์ของพวกคุณไม่สมบูรณ์จากอายะห์เดียวกัน นะครับที่เอามาตีความ จากนักวิชาการ นะครับก็ถือว่าการทำฮัจญ์ หรือการสะแอไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำฮัจญ์ถือว่าไม่ได้เป็นรุกลหนึ่งของการทำฮัจญ์ฉะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อท่านนบีทำเนี่ย นะครับแต่ ฉะนั้นการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำบางข้อบางทีก็ไม่ถือว่าเป็นรุกล นะครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นรุกลเสมอไป การที่ท่านนบีได้ทำฮัจญ์แล้วก็ท่านนบีได้ทำบางเรื่องในระหว่างฮัจญ์ นะครับก็ไม่ได้ถือว่าเป็นรุกลของการทำฮัจญ์ เสมอไป ทัศนะที่สองให้ความคิดเห็นแบบนี้นะครับเช่นเรื่องอะไรครับเรื่องของการวุกูฟที่มุซดาลิฟะห์เนี่ย นะครับก็ไม่ถือว่าเป็นรุกล ของการทำฮัจญ์ นะ ถือว่าเป็นแค่เพียงวาญิบเฉยๆแต่ไม่ถือว่าเป็นรุกลหรือหลายเรื่องนะครับในการทำฮัจญ์ที่ท่านนบีทำแล้วนบีก็ไม่ได้บอกว่าฮัจญ์ของคุณไม่สมบูรณ์เขาจึงถือว่า จากอายะนี้ การทำฮัจญ์หรือการสะแอนั้นไม่ใช่เป็นรุกลหนึ่ง ของทัศนะที่สอง อีก ความหมายหนึ่งนะครับหรืออีกหะดีษบทหนึ่งที่เขาอ้างมาก็คือจากท่านอุรวะอิบนุ มุดาริสอัตตออีบอกว่าอะไรก็อัตัยตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิลมุซดาลิฟะ มีชายคนหนึ่งนะครับได้มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ท่านนบีอยู่ที่มุซดาลิฟะ และท่านก็บอกกับท่านนบีว่าญิตุมินญะบะลีตอยฉันเนี่ยมาจากภูเขาลูกหนึ่งที่ชื่อว่าตอย มาตะรอกตุญะบะลันอิลลาวะกอฟตุอะลัยฮิฉันเดินผ่านภูเขา ลูกไหนก็ตามฉันก็จะไปหยุดอยู่ที่นั่น นะครับในในเมืองมักกะห์เนี่ยอิลลาวะกอฟตุอะลัยฮิฟะฮัลลีมินฮัจญินนบีก็บอกว่าเนี่ยฉันจะได้ฮัจญ์ไหม กับการที่ฉันทำแบบนี้นบีก็บอกว่ามันศ็อลลามะอานาฮาดิฮิสศอลา วะวะกอฟะมะอานาฮาดิฮิลเมากิฟ วะกอดอัดรอกะอารอฟะกอบไลเลียนไลลันเอานะฮารอนฟะกอดตัมฮัจญะฮู ท่านนบีก็บอกครับว่าการทำฮัจญ์ของใครก็ตามที่หนึ่งมาอยู่บุกุฟกับท่านนบี นะในสถานที่ที่เราที่ท่านนบีอยู่ใครก็ตามที่ทันชั้นที่อารอฟะห์ก่อน ค่ำคืนจะมาถึงหรือก่อนกลางวันจะมาถึงฮัจญ์ของเขาก็ได้แล้ว โดยที่อะไรครับไม่ได้พูดถึงเรื่องของการสะแอ เขาจึงถือว่า อาการสะแอนั้นไม่ได้เป็นรุกลแต่เป็นวาญิบนะครับของทัศนะที่สอง จากหะดีษสองหะดีษนี้นะครับมันจึงเป็นทัศนะที่อิหม่ามอบูฮานีฟะห์หรือท่านซารียึดว่า รุกลของการทำฮัจญ์ไม่ได้อยู่ที่การสะแอ ส่วนทัศนะที่สามนะครับที่บอกว่ามันเป็นแค่เพียงซุนนะห์เฉยๆ นะครับวะไลซะบิรุกนินวะลาบิวาญิบิน คือใครอยากจะไปสะแอก็ได้ใครอยากจะไม่ไปฮัจญ์ของเขาก็ได้นะครับจากคำพูดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะมันตะตะวะค็อยรอน ฟะอินนัลลอฮะชากิรุนอะลีม นะถ้าใครสามารถที่จะไปไปอะไรครับไปสะแอได้เนี่ยอัลลอฮฺก็จะขอบคุณ หรือเขาก็ได้รับผลบุญจากการสะแอ ฉะนั้นคำว่าตะตะวะ ไม่ใช่วาญิบ คำว่าตะตะวะไม่ใช่รุกลนี่คือทัศนะที่สามนะครับแล้วก็จากหะดีษของท่านนบีที่บอกว่าอัลฮัจญุอารอฟะห์ การทำฮัจญ์ก็คือการที่คุณจะต้องไปอยู่ที่อารอฟะห์ฉะนั้นอื่นจากอารอฟะห์ ก็ไม่ถือว่า ฮัจญ์ของคุณ ไม่สมบูรณ์ นะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งของนักวิชาการ ที่ให้ทัศนะอันที่สาม จากประมวลภาพเนี่ยนะครับ จากทัศนะที่ให้มาทั้งหมดเนี่ยเราจึงเห็น ทัศนะที่มีน้ำหนัก มากที่สุดนะครับในบรรดาหมู่อุลามะหนุ่มนักวิชาการนะครับก็คือทัศนะอันแรกเลย ทัศนะแรกบอกว่าฮัจญ์กับสะแอเนี่ยนะครับสะแอในระหว่างฮัจญ์ถือว่าเป็นรุกลหนึ่งเพราะอะไรครับเพราะดะลีลหลักฐานของกลุ่มแรกเนี่ยถือว่า สมบูรณ์ที่สุด ในบรรดาหลักฐานที่แต่ละกลุ่มยกมานะครับ ที่พูดแบบนี้ กำลังจะบอกกับพี่น้องเกี่ยวข้องอะไรกับกับเรื่องราวของศาสนา ในเรื่องราวของฮุกกลมฟิก หรือฮุกกลมอะไรก็ตามมันจะมีกลุ่มที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน นะครับความคิดเห็นที่แตกต่างกัน เราไม่ได้ตำหนิความคิดเห็นที่แตกต่างกันถ้าต่างคนต่างมีหลักฐาน ต่างคนต่างมีหลักฐานเพียงแต่ว่าเราจะเลือกหลักฐานอันไหนมาปฏิบัติเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องให้ความใส่ใจ นะครับเสียงส่วนมากเขาทำแบบไหน เราน่าจะต้องทำในสิ่งที่เสียงส่วนมากทำ เพราะนั่นหมายความว่าเขามั่นใจในหลักฐานนั้นๆ ที่กำลังจะพูดเราไม่จะพูดถึงเรื่องของสะแออย่างเดียวน่าจะเป็นเรื่องราวของศาสนาเกือบทุกเรื่อง นะครับ เราจะต้องดู ที่หลักฐานของการที่เขานำมาอ้างอิงไม่ว่าจะเป็น ฟิกในเรื่องอะไรก็ตามในเรื่องการอาบน้ำละหมาดในเรื่องการละหมาดในเรื่องการถือศีลอดหรือในเรื่องอะไรก็ตามพี่น้องครับมันมีทัศนะที่แตกต่างกันอยู่แล้วเรายอมรับในในความคิดเห็นเหล่านั้นเพียงแต่ว่า เรา จะประมวลภาพเหล่านั้นด้วยกับหลักฐานไหน อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเลือกนะครับว่าเรามั่นใจ เราเห็นนักวิชาการส่วนไหนหรือมุมไหนที่เขามองว่าอะไรที่มันจะเหมาะสมที่สุดในการออกฮุกกลมของศาสนาในการที่จะนำมายึด หรือปฏิบัติฉะนั้นเกาลุนจุมฮูร ส่วนใหญ่แล้วหลักการของศาสนาเขาจะยึดเอาเสียงส่วนใหญ่ นำมาปฏิบัติเช่นเดียวกันกับเรื่องของการทำฮัจญ์การทำการสะแอที่เขาบอกว่าจุมฮูรบอกว่าอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีทุกครั้ง ที่ท่านนบีทำฮัจญ์ นะครับหรือทำอุมเราะห์เนี่ยท่านนบีจะไปสะแอในระหว่างภูเขาซอฟากับมารวะห์ และท่านนบีก็พูด ทิ้งท้ายหลังจากที่ท่านนบีได้สะแอแล้วท่านนบีบอกว่าคูดูอันนีมานาซิกะกุม พวกท่านถ้าหากจะทำฮัจญ์เนี่ยให้ดูแบบฉบับของฉัน ว่าฉันทำอะไรในระหว่างการทำฮัจญ์บ้างนะครับวักติดะบิรรอซูลดังนั้นอะไรก็ตามที่เราปฏิบัติตามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือว่าเป็นวาญิบ ท่านนบีไม่ให้ไม่ให้ความสำคัญเมื่อไหร่ท่านนบีจะไม่บอกเหมือนกับที่ท่านนบีบอกว่าซัลลูกะมารอไอตุมูนีอุซัลลีท่านจะละหมาดดูว่าท่านนบีละหมาดยังไงท่านจะทำฮัจญ์ไปดูว่าท่านนบีทำฮัจญ์ยังไงวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สาม แล้วก็ให้เราเดินตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับฉะนั้นคนที่จะบอกว่ามันเป็นตะตะวะ มันเป็นภาคสมัครใจถ้าเราจะไปสะแอ ก็ได้ผลบุญเพิ่มถ้าจะไม่สะแอก็ฮัจญ์ก็ไม่ถูกต้องเนี่ยเขาบอกว่าอะไร บอกว่าการที่เขาเข้าใจแบบนี้เขาไม่ได้เข้าใจอายะห์อัลกุรอานตามที่มุฟัสซิรีน นักอธิบายได้เข้าใจ นะครับเพียงแต่เขาอาศัยคำแปลทั่วๆไปเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นท่านตอบรีจึงบอกว่าอายะตะตะวะบิลฮัจญ์วัลอุมเราะห์มัรรตันอุครอ นะฉะนั้นถ้าการที่เราจะปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจึงจะต้อง เรียนรู้วิธีการทำฮัจญ์ให้เหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากอายะห์นี้นะครับเราจึงเห็นว่า ภูเขาซอฟากับมารวะห์ถือว่าเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญทุกครั้งที่เราไปทำฮัจญ์แล้วก็ไปทำอุมเราะห์นะครับการสะแอในระหว่างซอฟากับมารวะห์ ถือว่าครับเป็น รูปแบบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เราได้รำลึกถึงใครครับถึงท่านนบีอิสมาอีล กับท่านหญิงนางฮายัตนะครับเพื่อให้ได้เราขอบคุณถึงเนียมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้เห็นว่าความเหนื่อยล้าของการเดินเจ็ดเที่ยวเนี่ยในยุคของท่านหญิงฮายัตเป็นแบบไหน ฉะนั้น นะครับเพื่อที่เราจะได้เห็นว่าการทำฮัจญ์นั้นเป็นวาญิบ และการสะแอก็เป็นวาญิบนะครับทุกครั้งที่เราจะต้อง ประกอบพิธีการฮัจญ์แล้วก็พิธีการทำอุมเราะห์ ฉะนั้นการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ทุกครั้งที่เราไป สถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ถ้าเราได้รู้ถึงประวัติศาสตร์ของ เรื่องราวเหล่านั้นเราจะขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงความยิ่งใหญ่ ที่อัลลอฮ์ได้ให้กับอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเราได้ปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านนบีได้นำมานั่นคือส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้รับจากอายะห์อัลกุรอานในเรื่องราวของซอฟากับมารวะห์ในซูเราะห์บากอเราะห์นะครับอินชาอัลลอฮ์จะมีเรื่องราวอะไรที่ถูกกล่าวเอาไว้ในอัลกุรอาน เราก็จะนำมาพูดคุยกันและ ประเด็นไหนที่นักวิชาการให้เป็นมุมมองเราก็จะนำมา ให้พี่น้องได้รับรู้กันครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน